สวัสดีค่ะทุกๆคนอยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ หลายๆคนถามมาว่า Silent Salt ปั้นยังไงนะคะ วันนี้เซฟก็จะมาบอกเนาะว่าเอาไปลงโหมดไหนกันบ้างและปั้นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยคุกกี้ไซเลนต์ซอลนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเซฟจะเอาไปใช้นะคะใน part ของ arena ค่ะ เพราะว่าลงศึกแห่งผู้พิทักษ์เนี่ยอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ ลงด่านก็สามารถลงในบีชยิสที่ สิบเอ็ด ได้นะคะ คู่กับตัวของ charcoal นั่นเอง และตัวของท็อปปิ้งและบิสกิตที่เซฟใช้ณปัจจุบันมีหลากหลายมากเลยค่ะทุกคน มีทั้งโจมตี พลังชีวิตบวกโจมตีเนาะแล้วก็ cool time ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วมันมีเยอะมากๆ อยู่ที่ว่าเราจะจัดกับทีมไหนเพิ่มเติมค่ะ บิสกิตก็จะมีหลักๆนะคะ ทั้งหมด สอง ส่วนในการจะมีบิสกิตที่เน้นเพิกเฉยต่อการลดความเสียหาย เราจะเอาไปตะลุย arena กันค่ะ และบิสกิตที่เพิ่มความเสียหายธาตุมืด อันนี้เอาไว้ลงด่านนะคะ ทุกคนเผื่อใครสนใจ ตรงนี้ทำไมถึงเป็นธาตุมืดนะคะ เพราะว่าตัวของ skill ของเขาค่ะ มีการอธิบายให้เพิ่มเติมอยู่นั่นเองค่ะว่าถ้าเราทำ damage นะคะนี่ กับคุกกี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของธาตุเหล็ก แต่ถ้าเราทำ damage ค่ะกับตัวของธาตุเอ่อทำ damage กับพวกบอสหรือพวก monster ค่ะเห็นไหมอื่นๆเนาะก็คือจะเป็นธาตุมืดนั่นเอง ก็จะมีประมาณนี้นะคะเผื่อใครอยากจะลองเอาไปปั้นแล้วไปลองทำตามกันดูได้เลย แล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะ